ปราง กัญญ์ณรัณ เขินตัวบิดเจอนักข่าวถาม โอบนิธิ เข้ามาจีบไหม เผยสเปคชอบคนที่จีบแบบไม่แสดงออก ใครจะจีบต้องอดทน ด้านแฟนคลับแห่จิ้นหนักมาก เรียกได้ว่าโสดคราวนี้เนื้อหอมสุดๆสำหรับนางเอกสาว ปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล ที่ถูกแฟนๆ จับคู่จิ้นฟินสนั่นกับ โอบนิธิ นักแสดงหนุ่มสุดหล่อมากความสามารถ แน่นอนว่าเคมีดีขนาดนี้ กองเชียร์ก็ต่างลุ้นกันแล้วว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้จะคืบหน้าหรือไม่ ล่าสุดในงานบวงสรวงละครเรื่องบุหงาส่าหรีสาวเลดี้ปราง ได้ออกมาอัปเดตสเตตัสหัวใจว่าตอนนี้อยู่ในโหมดไหน อะไรยังไง และเรื่องความสัมพันธ์กันหนุ่มโอบนิธินี่ยังไงกันแน่ จะเป็นมากกว่าคู่จิ้นตามที่แฟนคลับคิดกันหรือไม่ สวยมากตอนนี้มีคนมาจีบหรือยัง มันมีคนจีบเริ่มคิดแล้วเหมือนกันว่ายังไม่เจอคนที่ยังไม่ถูกใจ หรือว่าเรามีความสุขในแบบที่เป็นอยู่ ตอนนี้เริ่มสับสนแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าไม่อยากมีความรัก อยากมีความรักเสมอแต่ว่าตอนนี้ขนาดว่ามีคนชวนไปโน่นไปนี้ คือคุยได้แต่ถ้าชวนไปออกเดทจะยังไม่อยากไปเลยรู้สึกว่าหรือว่าเรามีความสุขกับตรงนี้ ถามว่าอยากมีแฟนไหมก็อยากมีนะ ก็เลยคิดว่าหรือว่ายังไม่มีใครคลิกกับเราหรือเปล่า เป็นการบอกใครหรือเปล่า ไม่ได้พูดถึงใครค่ะ ไม่ได้พูดถึงใครเลยนะคะ กลัวการเดทหรือเปล่า ไม่ได้กลัวเลยค่ะ ด้วยความที่เรายุ่งด้วยเราก็อยากที่จะเอาเวลาอันน้อยนิดเก็บไว้ให้ตัวเองก่อน จริงๆ ถ้าว่างขึ้นเจอคนที่คลิกกันก็อาจจะคุยกันมากขึ้น และมีโอกาสมากกว่านี้ ทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันหมดเลย ต้องอดทนค่ะ คนที่จะทำให้เรารู้สึกอยากแต่งตัวไปเดท จะต้องเป็นแบบไหน หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะชอบคนที่เขาชอบเราแต่เขาไม่แสดงออกมันรู้สึกว่าเราได้ทำตัวเป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องรู้สึกกดดันว่าเขาเข้ามาจีบ แบบนั้นดีกว่าตอนนี้เลยรู้สึกว่าตัวเองแอบโรคจิตนิดจิตนิดชอบคนที่ดูว่าเขาไม่ได้มาจีบ อย่างล่าสุดไป birthday โอบนิธิ เพิ่งไป birthday วันเกิดเขามาค่ะก็คุยกันเรื่อยๆคุยกันในฐานะคนรู้จักคนหนึ่ง คุยกันอัปเดตชีวิตโอบจีบไหม เขาไม่ได้จีบไม่รู้ค่ะ เขาไม่ได้จีบอันนี้พูดได้ แฟนๆจิ้นได้ไหม แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ จริงๆเรามีโอกาสได้เห็นคนจิ้นเรารู้สึกว่าน่ารักดี พอเข้าไปดูคลิปก็รู้สึกว่าน่ารักดีค่ะเหมือนพอมีคนมาจิ้นเราก็ได้คุยกันมากขึ้นเรื่องข่าว มีอัปเดตเรื่องผลงานได้คุยปรึกษากันมากกว่าค่ะ โอบถามไหมว่ามีคนมาจีบเราไหม ไม่มีไม่ถามไม่พูดแล้วไม่ตอบแปลว่าพอแล้วเป็นช่วงที่เราอยากมีความสุขและเต็มที่กับชีวิตเราก่อน ใช่ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาพูดคุยได้มีความสุขกับชีวิตไม่ใช่ว่าจะบอกว่าฉันจะไม่มีความรัก ไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอน เราอยากพูดคุยและทำความรู้จักกับคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ใครเข้ามาก็ต้องอดทนด้วยใช่ค่ะ ใครจะจีบหนูต้องอดทนพยายามทำตัวตลกอยู่ค่ะ สวยด้วยตลกก็ได้ด้วยค่ะ จีบได้ค่ะ แต่ชวนออกเดทยังไม่ไปค่ะ ต้องอดทนด้วย สรุปตอนนี้ไม่มีใครจีบแล้วหลังจากนี้